สวัสดีแฟนช่องทุกท่านด้วยนะครับที่สรุปข่าวประจำวันที่ สามสิบเอ็ด เดือน สาม ปี สองห้าหกหก ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งการกดติดตาม ใครกดไลค์ขอให้ถูกหวยพรุ่งนี้เด้อพี่น้อง <laughs> มีเลขเด็ดๆคอมเมนต์มาบอกกันได้นะฮะพรุ่งนี้ผมไม่ได้ทำคลิปสรุปข่าวเช้าเนื่องจากผมไปแข่งบอล เริ่มกลับมาออกกำลังกายครั้งหนึ่งทำให้รู้เลยว่าตัวเองขี้โรคมากนะผมนี่กลายเป็นขี้โรคไปแล้ว ทำงานในห้องแอร์ไม่ค่อยออกกำลังกายนะฮะท่านผู้ชมครับก็อย่างที่บอกนะพรุ่งนี้ไม่มีคลิปสรุปข่าวเช้าเดี๋ยวเราเจอกันอีกทีนึงคลิปก่อนเกมวันอาทิตย์ เออแล้วก็เผื่อหลายคนอยากรู้ว่าผมอยู่ทีมใครบ้างอันนี้เป็น line up นะที่จะแข่งบอล สี่เศร้าของขอบสนาม ผมเล่นกองหน้าคู่เจ๊ดำ <laughs> ก็สำหรับคอนเทนต์สรุปข่าวในวันนี้นะครับจะมีเรื่องของสนามใหม่ แล้วก็ผลประกอบการไตรมาสที่สองเดี๋ยวเรามาพูดคุยกันว่าผลประกอบการตัวเลขการเงินเป็นอย่างไรบ้าง สำหรับพาดหัวข่าวในคลิปนี้จะมีข้อมูลเสริมนะครับเรื่องของเมสันกรีนวูด แล้วก็ท้ายคลิปจะเป็นสถานการณ์นักเตะขาออก อนาคตของนักเตะที่มีโอกาสนะจะไม่ได้ไปต่อมากันที่ต้นคลิปก่อนเลยนะครับ Official บรูโน่แฟร์นันด์คว้ารางวัลนักเตะยอดเยี่ยมประจำเดือนมีนาคมของสโมสรไปครอบครองและเป็นครั้งแรกของซีซั่นนี้ด้วยที่เจ้าตัวนั้นรับรางวัลนี้กดแปดมารัวๆก็สำหรับตาหนวดนะครับผลงานในช่วงเดือนมีนาคมทำไปสามประตูกับอีกหนึ่งแอสซิสต์ช่วยทีมนั้นผ่านเข้าสู่รอบแปดทีมสุดท้ายยูโรปาลีกและเข้าสู่รอบรองชนะเลิศฟุตบอล เอฟ เอ คัพ รับคะแนนโหวตนะจากแฟนๆนะครับไป สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เฉือนเอาชนะอันดับที่สองอย่างแรดฟอร์ดไปเปอร์เซ็นต์เดียวนะดรแรดได้ไป สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนลิชาลิซานโดมาติเนสได้ไป ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ โอ้โห ผมนี่โหวตให้กับบูโน่นะ <laughs> แรดฟอร์ดมึงได้เยอะแล้วก็เป็นบูโน่ที่ชนะไปเฉือนกันไป หนึ่งเปอร์เซ็นต์ และนี่เป็นธรรมเนียมนะครับนักเตะยอดเยี่ยมประจำเดือนของสโมสรประจำซีซั่นนี้สิงหาคมลิซานโดกันยายนอีริกเซนตุลาคมคาเซมิโร่พฤศจิกายนกลานาโชธันวาคมมกรากุมภาแรดฟอร์ดแล้วก็มีนาคมบูโน่แฟร์นันอันนี้เป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยแถมไม่ให้นะครับนับตั้งแต่ย้ายมาอยู่กับแมนยูไนเต็ดในช่วงมกราคมปี สองพันยี่สิบ บูโน่แฟร์นันคว้ารางวัลนักเตะยอดเยี่ยมประจำเดือนของสโมสรไปแล้วทั้งสิ้นเจ็ดครั้งด้วยกัน โอ้โหเยอะมาก ข่าวต่อไปนะครับนี่เป็นอดีตนักเตะของแมนยูไนเต็ดทั้งหมดหกคน มีลุ้นนะฮะเข้าบรรจุชื่อในหอเกียรติยศ Hall of Fame ของพรีเมียร์ลีก อดีตนักเตะของแมนยูไนเต็ดประกอบไปด้วยไมเคิลคาริกแอนดี้โคริโอเฟอร์ดินานด์แกรี่เนวิลเนมันยาวีดิต ไมเคิลโอเว่น <laughs> <laughs> โอเว่น ก็เป็นอดีตนักเตะของแมนยูไนเต็ดนะ นอกจากนะครับนักเตะแมนยูทั้ง หก คนนี้ก็ยังมี legend ของทีมอื่น ที่มีสิทธิ์เข้าสู่ Hall of Fame ด้วยเช่นเดียวกัน ประกอบไปด้วยโทนี่อดัม โซแคมเบล ปีเตอร์เช็ค แอสซี่โค ผมโคตรชอบเลยแอสซี่โค เจมเบนเดไฟแฮเดโฟ เลสเฟอร์ดินานด์ ร็อบบี้ฟาวเลอร์ จอห์นเทอร์รี่ แล้วก็ยาย่าตูเร่ ก็จะโหวตทั้งหมด สาม คนนะครับ ให้เข้าสู่ Hall of Fame เมื่อวานที่ผ่านมาก็มีภาพบรรดานักเตะแมนยูที่ขับรถเข้าไปในแคริงตันแล้วก็ลงซ้อมตามปกติ อาทิเช่น ท่านผอ.โรงพยาบาลมาซิยาว คริสเตียนอีริกเซน เดี๋ยวต้องรอลุ้นนะครับว่าทั้งคู่จะมีชื่อนะ อยู่ในทีมที่บุกไปเยือนนิวคาสเซิลจริงๆไหม อีริกเซนเนี่ยอาจจะดูเร็วเกินไป ถ้าตามข่าวก่อนหน้านี้นะครับเขาบอกว่าอีริกเซนจะกลับมาได้ประมาณนัดที่พบกับเอเวอร์ตัน หรืออาจจะเซอร์ไพรส์มานัดเจอเบรนท์ฟอร์ด แต่มาซิยาวมึงเนี่ย มึงได้พักเยอะแล้วนะ ต้องมาแล้วจริงๆ อเลฮานโดกลานาโช ก็ขับรถเข้าไปที่แคริงตันเหมือนกันนะครับ แต่ว่าน้องอ่ะ น่าจะมาฟื้นฟูสภาพร่างกายมากกว่า มากันที่สถานการณ์อนาคตของดาบิดเดเคอานะครับ หลังจากที่ในช่วงวันสองวันที่ผ่านมามีข่าวจาก The Athletic ยู เค เขาบอกว่าเดเคอานั้นปัดข้อเสนอสัญญา ฉบับแรกที่ทางแมนยูนั้นยื่นค่าเหนื่อยให้ โดยมองว่าเงินน้อยไปหน่อย สถานการณ์เนี่ย การพูดคุยยังคงเป็นในทิศทางที่มันเชิงบวกนะ เทนฮากต้องการเก็บหลวงเดเอาไว้ หลวงเดก็ต้องการอยู่กับแมนยูต่อ เมื่อคืนที่ผ่านมาก็เลยมีข่าวจากเมโทรนะครับรายงานข่าวบอกว่าแมนยูเตรียมเปิดโต๊ะเจรจาพูดคุย สัญญาในรอบที่สองกับทางเดเคอา ก็ขอให้การเจรจาผ่านไปได้ด้วยดีนะ ซึ่งหลวงเดนะครับ ก็ยืนยันความตั้งใจของเขาที่จะอยู่ที่แมนยูต่อไป ผมอ้างอิงจากทวิตของฟาบริซิโอโรมาโนที่ลงข่าวนี้ว่า ที่ลงบทสัมภาษณ์นี้ของเดเคอาว่า ผมอยู่ที่นี่มาหลายปีแล้ว ผมสนุกกับทุกช่วงเวลา ผมลงเล่นมาหลายเกม มันดีมากๆที่ได้อยู่ที่นี่ ที่นี่คือสโมสรที่ยิ่งใหญ่ ผมรักสโมสรแห่งนี้ ผมมีความสุขมากๆที่นี่ ก็เป็นการยืนยันอีกครั้งหนึ่งว่าเจ้าตัวนั้นต้องการอยู่ที่สโมสรต่อไปอย่างแน่นอนนะครับ ยังอยู่กันที่เรื่องของผู้รักษาประตูนะครับ ดีนเฮนเดอร์สัน ช่วงนี้ก็อยู่ในช่วงพักฟื้นอาการบาดเจ็บ วิทเวลบอกว่าจะสามารถกลับมาลงสนามให้กับฟอเรสต์ได้อีกในช่วง สาม สัปดาห์ข้างหน้า โดยทางแมนยูไนเต็ดจะมีการตัดสินใจเรื่องของอนาคต ดีนเฮนเดอร์สันในช่วงจบซีซั่นนี้ แต่เขามีโอกาสถูกขายสูง เพื่อเพิ่มงบประมาณในการเสริมทัพ แล้วก็เป็นการทำให้ทีมเนี่ยมีสภาพคล่อง ในส่วนของกฎ Financial Fair Play มากขึ้น ทีมก็ต้องทำการระบายนะ ปล่อยนักเตะบางคนออกไปเพื่อหาเงินเข้ามา และตอนนี้ฟอเรสต์ก็ได้มีการพูดคุยนะครับ เกี่ยวกับการเซ็นสัญญา ถาวรกับนักเตะคนนี้เบื้องต้นไปบ้างแล้ว นอกจากฟอเรสต์ ดีนเฮนเดอร์สันนะครับก็มีข่าวกับท็อตแนมฮอตสเปอร์เพราะทางสเปอร์ต้องการได้ตัวแทนของโยลิส part ต่อไปของคลิปนี้นะครับมากันในส่วนที่เกี่ยวข้องโดยตรงกับเรื่องราวต่างๆของสโมสร เริ่มมาจากไซมอนสโตนนะครับผู้สื่อข่าว tier หนึ่ง สายตรงจาก บี บี ซี นาสโตนบอกว่าการยื่นข้อเสนอนะของกลุ่มทุนจากกาตาร์ก็คือท่านชีคยัตซิมประธานกาตาร์แบงก์ คิว ไอ บี ที่ขอซื้อแมนยูอ่ะ ไม่น่าจะติดปัญหาอะไร เนื่องจากข้อเสนอของท่านชีคในการยื่นซื้อแมนยู ยื่นมาแบบขอซื้อในนามบุคคลส่วนตัว ไม่ได้เกี่ยวกับองค์กรใดๆของทางฝั่งกาตาร์ ดังนั้นนะครับกฎของพรีเมียร์ลีกที่เพิ่งอนุมัติล่าสุดว่าด้วยเรื่องของสิทธิมนุษยชน ไม่น่าจะมีปัญหาอะไร ก็ถือว่าโล่งใจไปได้เปลาะหนึ่งแล้ว ทางฝั่งพรีเมียร์ลีกไม่มีปัญหาอะไร ทางฝั่งของยูฟ่าเองก็ไม่ได้มี action อะไรนะ ที่จะมาขัดขวางการเทคโอเวอร์สโมสรแมนยูไนเต็ดของทางฝั่งกาตาร์ เอาตรงๆนะ อันนี้เราก็พูดกันแบบตรงไปตรงมา ผมว่ามันเป็นในลักษณะที่ ราชวงศ์กาตาร์เขาส่งชีคยัสซิมเนี่ย มาซื้อแมนยู เหมือนส่งมาเป็นนอมินีอ่ะท่านผู้ชมนึกภาพออกไหมสุดท้ายแล้วแมนยูไนเต็ด ถ้าเกิดสามารถเทคโอเวอร์สโมสรได้นะ ก็จะเป็นสมบัติของราชวงศ์กาตาร์แต่เขาก็คงมีวิธีการซิกแซกเลี่ยงผ่านกฎอะไรต่างๆ น่าจะไม่มีปัญหา แต่ตอนนี้ปัญหาอยู่ที่ เกลเซอร์ไม่จะขายไม่ขายณตอนนี้สถานการณ์เนี่ยมันเงียบมาก ยังอยู่ในช่วงที่เรนกรุ๊ปคนกลางกำลังพิจารณาเรื่องข้อเสนอนะครับ ปรึกษากับทางเกลเซอร์ว่าจะไปต่อ stage ที่สามให้มีการยื่น bid ใหม่รอบหนึ่งซึ่งเป็น stage สุดท้ายแล้วจริงไหม หรือว่าจะจบที่ stage ที่สองทำการขายสโมสรให้เลย ถ้าตระกูลเกลเซอร์ไม่ขายสโมสรนะ ก็ต้องหาผู้เข้ามาร่วมลงทุนเพราะแม่งอ่ะไม่อยากควักตังค์ทำสนาม และตอนนี้ภาระหนี้สินก็เยอะแยะมากมาย เวรจริงๆ มากันที่เรื่องของการทำสนามกันบ้างนะครับ ตะกี้ก็พูดถึงนะฮะ รายงานจากซามูลลักเคิร์นะครับ บรรณาธิการของ Manchester Evening News รายงานข่าวบอกว่าณตอนนี้ มันก็มีการพูดคุยกันเกี่ยวกับเหตุผลที่แมนยูไนเต็ดตัดสินใจว่า จะไม่สร้างสนามใหม่ แต่จะเลือกใช้วิธีในการปรับปรุงนะ สนามโอลด์แทรฟฟอร์ดให้มันดีขึ้น เพราะหวั่นว่าเมื่อผ่านไปนานๆแล้วอะตัวสนามจะหมดความขลัง แล้วก็มันจะเกี่ยวข้องกับความรู้สึกของแฟนบอลท้องถิ่น เพราะสุดท้ายแล้วนะครับโอลด์แทรฟฟอร์ด ก็เป็นสนามที่อยู่มานาน แล้วก็หลายๆคนน่ะยังชื่นชอบนะ มนต์ขลังคือไม่อยากให้มันหายไปอ่ะเอออยากให้ปรับปรุงแล้วก็ซ่อมแซมจุดต่างๆให้มันดีขึ้นมากกว่า ทำให้มันดูทันสมัยมากขึ้นแต่ทีนี้นะครับถ้าเกิดสมมุติว่าแมนยูต้องการสร้างสนามใหม่ อาจใช้ระยะเวลานะนานถึงหกปี แต่ถ้าเกิดจะ renovate ต้องใช้เวลานะครับถึง สิบ ปีเลยทีเดียว ก็อยู่ที่ว่าทำการชั่งน้ำหนักนะครับ ตัดสินใจว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยจะเลือกทางไหน แล้วมันก็จะมีข้อมูลนะครับในส่วนของบริษัทผู้รับเหมาในการทำสนามเวมบลีย์ใหม่ สนามเหย้าใหม่ของสเปอร์ทำการแจ้งกับแมนยูไนเต็ดว่า ค่าใช้จ่ายในการปรับปรุงสนามนะ แล้วก็สร้างสนามใหม่พอๆกัน ถ้าเกิดแมนยูไนเต็ดเลือกสร้างสนามใหม่ ก็จะสร้างบนพื้นที่เดิม มันจะเหมือนกับสเปอร์นะครับที่มีการทุบไวท์ฮาร์ทเลนในปี สองพันสิบเจ็ด แล้วก็สร้างสนามใหม่ขึ้นมาแทน โดยบริษัทผู้รับเหมานะครับทำการยืนยันกับแมนยูไนเต็ดว่าสโมสรสามารถเลือกขยายความจุตามที่ต้องการได้เลย ไม่ว่าจะเป็นเลือกวิธีการในการปรับปรุงสนามทำให้มันดีขึ้นทำให้มันทันสมัยมากขึ้น หรือว่าทุบโอลด์แทรฟฟอร์ดและสร้างใหม่ก็ตาม สามารถเลือกขยายความจุตามที่แบบต้องการได้เลย ถ้าคุณมีเงินนะเราทำให้ได้ ของมันแน่นอนอยู่แล้ว แต่ปัญหาเลยคือเจ้าของใหม่เนี่ยนะฮะ ขอเป็นท่านชีคได้ไหม ไม่จะได้มีเงินเยอะๆ ก็พูดถึงเรื่องเงินเงินทองทองนะครับ ล่าสุดมีข้อมูลผลประกอบการไตรมาสที่สองของสโมสรแมนยูไนเต็ดออกมา โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องที่ต้องชื่นชมนะ ว่าสมกับเป็นแมนยูไนเต็ดจริงๆ กำไรเชิงพาณิชย์ค่า commercial เพิ่มขึ้นมา ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ เมื่อเปรียบเทียบกับช่วงไตรมาสที่สองเดียวกันของปีที่แล้ว ก็เพิ่มขึ้นมานะครับ ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ จาก หกสิบสี่จุดสี่ ล้านปอนด์เพิ่มขึ้นมาเป็น เจ็ดสิบแปดจุดเจ็ด ล้านปอนด์แต่มันจะมีในส่วนของรายได้สำหรับแมตช์การแข่งขันที่ลดลงไปนะครับ ข้อมูลตรงนี้ก็ผมมาขยายความเพิ่มเติมแล้วกันนะ รายได้สุทธิในส่วนตรงนี้นะครับ ล่าสุดอยู่ที่ หกจุดสาม ล้านปอนด์ก็เป็นรายได้ในส่วนของสถิติการขายตั๋ว สถิติการบริการต้อนรับ แล้วก็สิทธิสมาชิกสโมสร ถ้าเกิดไปเทียบกับช่วงเวลาเดียวกัน ปีที่แล้วอ่ะ ถือว่ารายได้ตรงนี้ลดลงไปนะครับ สิบสามจุดหกเปอร์เซ็นต์ เงินก็หายไป สี่จุดเจ็ด ล้านปอนด์ สรุปนะครับผลประกอบการในไตรมาสที่สองของสโมสรตระกูลเกลเซอร์ สร้างหนี้กับแมนยูไนเต็ดจากเดิม สี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ดจุดหนึ่ง ล้านปอนด์ เพิ่มขึ้นมาเป็น ห้าร้อยสามสิบห้าจุดเจ็ด ล้านปอนด์ ผมแม่งเกลียดตัวเลขมากเลย <laughs> ต้องแบบว่านับให้มันให้มันชัวร์ๆ เดี๋ยวแบบว่าพูดตัวเลขตกไปตัวเลขหนึ่งนะฮะ จากเดิมนะครับ สี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ดจุดหนึ่ง ล้านปอนด์ เพิ่มเป็น ห้าร้อยสามสิบห้าจุดเจ็ด ล้านปอนด์ ก็เป็นผลมาจากค่าเงินดอลลาร์ด้วย ที่แข็งตัวนะครับ มันจะมีจุดที่น่าสนใจคือไตรมาสนี้ไม่มีการจ่ายเงินปันผลให้กับเกลเซอร์ หลายฝ่ายเนี่ยก็เลยมองว่านี่อาจจะเป็นสัญญาณของการขายสโมสรหรือเปล่า เพราะปกติแล้วว่ามึงต้องเอาเงินปันผลเข้ากระเป๋าตัวเอง แต่รอบนี้มึงไม่เอา แปลว่าจะขายจริงแล้วใช่ไหม แต่เรื่องนี้ยังไม่มีการยืนยันนะครับว่าเป็นข้อเท็จจริงหรือไม่ เราจบเรื่องของสโมสรนะครับ มากันที่เรื่องของเมสันกรีนวูดกันบ้าง รายงานจาก Daily Mail มีการเปิดเผยนะครับว่าเมสันกรีนวูด ได้เข้าพูดคุยหลายๆเรื่องกับทีมงานของแมนยูไนเต็ดในช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมา ทางตัวของกรีนวูดนะครับเน้นย้ำว่าเขาอ่ะ ต้องการกลับมาเล่นให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ให้เร็วมากที่สุด เขามีความมุ่งมั่น อยากอยู่ต่อที่โรงละครแห่งความฝัน อยากเป็นนักเตะของแมนยูต่อไม่อยากจากไปไหน โดยทางกรีนวูดนะครับยังคงรับค่าเหนื่อยอยู่ที่ เจ็ดหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์ ตั้งแต่มีเรื่องของคดีความแล้วก็ถูกแมนยูเนี่ยพักงานไปแมนยูก็ยังคงจ่ายค่าเหนื่อยให้กับกรีนวูดอยู่ตลอดนะครับ เจ็ดหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์ และมันจะมีข้อมูลเรื่องของมูลค่าสัญญาที่เหลืออยู่ อยู่ที่ตัวเลข แปดจุดหนึ่ง ล้านปอนด์ ท่านผู้ชมครับไอ้เงินจำนวนตรงเนี้ย ในกรณีที่แมนยูยกเลิกสัญญาของกรีนวูดหลังจบซีซั่นนี้ แมนยูต้องจ่ายเงินจำนวนตรงเนี้ยไอ้ แปดจุดหนึ่ง ล้านปอนด์เนี่ย ให้กับกรีนวูดทันที เป็นค่าชดเชยค่ายกเลิกสัญญานะโดยทางแมนยูไนเต็ดมีการประชุมแล้วก็แตกประเด็นพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของกรีนวูด ทางเจ้าหน้าที่ด้านฟุตบอลนะครับที่เกี่ยวข้องกับการทำทีมเนี่ยก็บอกว่าเมสันกรีนวูดคุณได้รับโอกาสครั้งที่สอง แต่ว่า คนที่ทำงานนะครับเกี่ยวกับการบริหารเชิงพาณิชย์อ่ะ ค่อนข้างระมัดระวังนะแล้วก็บอกว่าเฮ้ยถ้าเกิดคุณเอาเมสันกรีนวูดกลับมา มันจะมีความกังวลเกี่ยวกับเรื่องของภาพลักษณ์ความเสียหายที่เกิดขึ้นเกี่ยวกับแบรนด์ของแมนยูไนเต็ด ต้องระวังให้ดีเพราะว่านักเตะเนี่ย มันยังมีข้อถกเถียงด้านสังคมต่อให้จะเป็นผู้บริสุทธิ์ ในด้านกฎหมายแล้วก็ตาม โดยทางเมสันกรีนวูดนะครับได้รับการบอกกล่าวว่าเขาอ่ะจะยังไม่สามารถกลับไปฝึกซ้อมที่แมนยูได้ จนกว่าถึงซีซั่นหน้าอย่างต่ำๆ คือให้มันผ่านซีซั่นนี้ไปก่อน และเผลอๆการสืบสวนสอบสวนนะครับภายในของสโมสร การประชุมตัดสินใจการเรื่องนี้ไม่น่าจะเสร็จสิ้นก่อนซัมเมอร์ ฤดูร้อนซะด้วยซ้ำใช้ระยะเวลาการตัดสินใจนานมากเกี่ยวกับเรื่องของกรีนวูดแล้วก็มีการยอมรับว่า ถ้าเกิดให้กรีนวูดกลับมาเนี่ยมันจะเป็นข้อถกเถียง ในอีกสองเดือนข้างหน้านะครับต่อจากนี้ซึ่งมันอาจจะไปขัดขวาง ช่วงสำคัญของทีมนะครับที่เหลือในซีซั่นนี้เมษายนพฤษภาเนี่ย เป็นโค้งสุดท้ายแล้วดังนั้นนะครับทางสโมสรไม่อยากให้เรื่องของกรีนวูดมารบกวนสมาธิของทีม อันนี้เป็นข้อมูลข่าวนะครับเกี่ยวกับเรื่องของเมสันกรีนวูด ข่าวจากร็อบดอสันนะครับผู้สื่อข่าวของ อี เอส พี เอ็น รายงานข่าวบอกว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ยินดีรับฟังข้อเสนอในการซื้อนักเตะชุดใหญ่ หลายคนในช่วงซัมเมอร์นี้ เพื่อที่จะนำเงินนะครับมาสมทบทุนเพิ่มงบประมาณในการเสริมทัพ ไม่ผิดกฎ Financial Fair Play ก็จะมีชื่อของสกอตต์แม็กโทมิเน่แฮร์รี่แม็กควายลินเดเลิฟดีนเทนเดอร์สันที่พร้อมขายออกไป เล่เข้ามาเล่เข้ามา เอริกบายี่กับอเล็กเตเลส สองนักเตะนะครับที่ถูกส่งไปยืมตัว จะได้รับอนุญาต ให้คุณน่ะสองคนน่ะหาต้นสังกัดใหม่ได้เลยนะหลังเสร็จสิ้นภารกิจการยืมตัวแอนโทนีอีลังกานะครับกับเจ้าหนูแบรนดอนวิลเลียมก็มีแนวโน้มนะที่ถูกปล่อยยืมตัวไปหาประสบการณ์ ในขณะที่ฟิลโจนกับตวนเซเบ้จะไม่ได้ไปต่อกับทีมอย่างแน่นอนแล้วก็สัญญาจะหมดลงนะครับหลังจากสิ้นสุดฤดูกาลนี้ ข่าวสุดท้ายของคลิปนี้นะครับเป็นโมเมนต์ที่เก็บตกนำมาฝากกัน เจ้าหนูลามูสฮอยลุน นิวฮาแลนด์แห่งแดนโคนมหนองโพไทยเดนมาร์กไม่ใช่ เจ้าหนูฮอยลุน กองหน้านะครับของอตาลันตาตัวอนาคตของทีมชาติเดนมาร์ก ที่มีข่าวกับแมนยูนะ มีคนนะไปสังเกตว่าเจ้าหนูคนนี้ติดตาม ไอ จี ของบรรดานักเตะปีศาจแดงอยู่หลายคนมากเลย มึง follow เกือบทั้งทีม <laughs> แล้วเจ้าตัวนะครับก็ ยอมรับตามตรงนะว่าเป็นเด็กผี เป็นแฟนบอลของแมนยูไนเต็ดแล้วก็อยากที่จะมีโอกาส ได้ย้ายมาลงเล่นที่นี่นะ เพื่อนตัวเองอย่างฟิลิปบิลลิง ก็ช่วยชงแล้วว่า มั่นใจว่าเพื่อนตัวเองอ่ะ จะเข้ากับแมนยูไนเต็ดได้อย่างแน่นอน อ่าประมาณนี้นะครับเรื่องของสรุปข่าวในคลิปนี้ ถ้าเกิดชอบใจคลิปนี้ฝากกระทืบปุ่มไลค์มารัวๆนะครับแล้วฝากกดติดตามให้กันด้วยเด้อพี่น้องสามารถคอมเมนต์พูดคุยด้านล่างได้เหมือนเช่นเดิมนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะบ๊ายบายจุ๊บๆ